กระเช้าที่เนิน 350 ท่านผู้ชมนึกภาพเนิน 350 อยู่ใกล้กับบริเวณปราสาทตาควาย เนินนี้เป็นจุดสูงข่ม นะครับเนิน 350 เนี่ย เป็นเนินที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของปราสาทตาควาย ขยับไปสัก 300 เมตรเป็นเนินสำคัญทางการทหาร ที่มีการสร้างกระเช้าขึ้นไปที่เขายึดขึ้นไปจำได้ไหมฮะ ล่าสุด เนิน 350 ที่มีการสร้างกระเช้าถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อย โดยกองทัพภาคที่ 2ใกล้บริเวณปราสาทตาควาย ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องนะครับ ท่านผู้ชมนี่เป็น รายงานจากกองทัพภาคที่ 2ซึ่งพาดหัวข่าวว่านี่คือแผนการชั่วของเขมรที่เตรียมการไว้นี่คือกองทัพภาคที่ 2เขียนรายงานนะแผนการชั่วของกัมพูชาที่เตรียมการไว้และยิงใส่ทหารไทยเจ็บ2นายเมื่อ 7 ธันวาคม 2568 คือพูดง่ายๆว่า กัมพูชาใช้ fake news ในการลงภาพทหารไทยหยิบขยำรวมเลยนะ หยิบขยำรวมเลยแล้วก็บอกว่านี่คือปฏิบัติการไทยเตรียมรุกรานกัมพูชา นะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอีกหนึ่งปฏิบัติการที่เกิดขึ้นโดยการสนธิกำลังจากกองทัพอากาศก็คือการใช้เครื่องบิน F-16 ไปโจมตี ย้ำนะครับเครื่องบิน F-16 โจมตีไปที่ อาคารแหล่งหังหลังหนึ่งซึ่งเป็นคาสิโนอยู่ที่ช่องอานม้า ทางการไทยสืบทราบว่านั่นเป็นจุดซ่องสุมกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบริเวณตรงนั้น และเป็นจุดที่ใช้เป็นฐานกำลังหลักในการโจมตีไทย เดี๋ยวจะให้ดู กองทัพอากาศโจมตีเสร็จเรียบร้อย นะครับ หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ นี่คือด่วนล่าสุดที่อัปเดตไปเมื่อครู่ ผมย้ำท่านผู้ชมนะ ใครที่ท่านยังลังเลเรื่องการอพยพท่านตัดสินใจด่วนและใหม่ด่วนเลยนะครับ กองทัพที่ 2ยืนยันแบบนี้ว่า ได้รับยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ เมื่อสักตอน 17.30 น.ที่ผ่านมานะครับ ย้ำนะครับว่าตอน 17.30 น.ที่ผ่านมา กองทัพที่ 2ยืนยันว่า มีชุดข้อมูลว่ากัมพูชาจะใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องหรือ BM-21 นะครับ BM-21 ในการยิงเข้ามาฝ่ายไทยในช่วงเวลาค่ำคืนนี้ นะครับในการยิงเข้ามาที่ฝ่ายไทย ในช่วงค่ำคืนนี้ นะครับ โดยมุ่งหวังเพื่อให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นี่คือรายงานชุดล่าสุด นะครับให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับ โดย กองทัพภาคที่2นั้นระบุว่าเป็นการอาศัยห้วงเวลากลางคืนที่ยากต่อการตรวจการ และยังทำให้เกิดการตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดน นะครับกองทัพภาคที่2ยืนยันจะยับยั้งป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามนี้อย่างหนักหน่วงและเต็มขีดความสามารถจึงขอให้ประชาชน ที่อยู่ในที่ปลอดภัยณตอนนี้รับฟังการแจ้งเตือน นะครับแต่ว่าย้ำท่านผู้ชมว่าใครที่อยู่ในพื้นที่จุดอพยพท่านเร่งอพยพโดยด่วนนะครับยังทันอยู่ตอนนี้ ถ้ายังไม่ได้อพยพ เร่งอพยพโดยด่วนเดี๋ยวผมจะย้ำพื้นที่ให้อีกรอบหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมครับ ชุดข้อมูลล่าสุด คือชุดข้อมูลนี้ ยืนยันนะครับยืนยันว่า ทางการกัมพูชานั้นเตรียมจะใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องหรือ BM-21 ในช่วงค่ำคืนนี้ นะครับท่านผู้ชมฮะ ผมย้ำข้อมูลท่านผู้ชมเพิ่มเติมแบบนี้ว่า นี่คือชุดข้อมูลที่เกิดขึ้นในพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับเราจะขยับไปดูความเคลื่อนไหวสำคัญ ที่เขตพื้นที่กองทัพภาคที่1แต่ก่อนจะไปที่กองทัพภาคที่1ท่านผู้ชมผมย้ำก่อนนะครับว่าณตอนนี้ ย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าณตอนนี้นะครับ จังหวัดตราดใครที่อยู่จังหวัดตราด ย้ำนะครับใครที่อยู่จังหวัดตราด ในพื้นที่ อำเภอเมือง อำเภอบ่อไร่ อำเภอคลองใหญ่ย้ำนะครับ อำเภอเมืองอำเภอบ่อไร่และอำเภอคลองใหญ่ ให้ออกจากพื้นที่ชายแดนไปยังที่พักพิงโดยด่วน ย้ำนะครับท่านผู้ชมไม่มีเวลาดีรอแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเลิกงานใครที่เพิ่งกลับเข้าบ้านท่านเร่งเก็บข้าวของด่วนนะครับ ถ้าท่านทราบท่านไปได้ทันทีพยายามอย่าพิมพ์จุดที่เป็นจุดอพยพนะ ผมย้ำนะชมนะ ถ้าท่านไม่ทราบ ให้ท่านโทรศัพท์หาผู้นำชุมชนของท่านโดยด่วน ย้ำ ถ้าท่านไม่ทราบนะครับให้ท่านโทรศัพท์ไปยัง ผู้นำชุมชนของท่าน นะครับโดยด่วนนะครับ โดยด่วนนะโดยด่วนนะ เดี๋ยวผมเช็คเพิ่มเติมนิดนึงณตอนนี้เนี่ยย้ำว่าอำเภอเมือง อำเภอบ่อไร่และอำเภอคลองใหญ่ นะครับอำเภอเมืองอำเภอบ่อไร่และอำเภอคลองใหญ่ นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากท่านผู้ชมครับ สำคัญขอบคุณมากส่งของขวัญครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับย้ำท่านผู้ชมนะย้ำอีกรอบหนึ่งนะในพื้นที่เดิมนะครับ ผมย้ำอีกรอบหนึ่งผมจะย้ำในพื้นที่เดิมให้ท่านทราบเมื่อวานนี้ใครที่ยังตกค้างในพื้นที่เหล่านี้ท่านผู้ชมฟังดีๆนะกดไลค์กดแชร์ต่อไปนะครับสำคัญมากนะ เมื่อวานเราย้ำที่ท่านหนึ่งไปแล้วนะครับ ย้ำโอเค ในพื้นที่ตรงนี้ดังต่อไปนี้ อีกรอบหนึ่ง ราชธานีนะครับคืออำเภอน้ำยืนและอำเภอน้ำอุ่น อพยพด่วนแต่เช็คล่าสุดเนี่ยคุยกับสสกังฟูเรียบร้อยน่าจะเกือบ100%แล้วเหลือเจ้าหน้าที่ ที่เข้าไปตรวจสอบดูแลให้2คือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับใครที่อยู่บ้านกรวด และใครที่อยู่ละหารทรายนะครับท่านอพยพด่วนนะครับ ย้ำนะ ใครที่อยู่บ้านกรวดและละหารทรายของจังหวัดบุรีรัมย์ท่านอพยพด่วนนะครับ ไม่มีเวลารีรอครับเพื่อนๆอันตรายมากๆจริงๆครับ นะครับบ้านกรวดและละหารทราย ขณะเดียวกันใครที่อยู่สุรินทร์นะครับ ย้ำท่านผู้ชมใครอยู่สุรินทร์นะพนมดงรัก กาบเชิงสังขะและอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยด่วนนะครับอพยพโดยด่วน ต่อมาคือ อำเภอกันทรลักษ์อำเภอภูสิงห์อำเภอขุนหาญอพยพโดยด่วนท่านผู้ชมครับอพยพโดยด่วน นะครับอันนี้คือ4จังหวัดเดิมเมื่อวานนี้และวันนี้เพิ่มเติมที่จังหวัดตราดส่วนจันทบุรีเนี่ย ผมเช็คปภ.ล่าสุดมันยังไม่ขึ้นแต่ว่าอย่างนี้ใครที่อยู่จันทบุรีแล้วท่านได้รับ cell broadcasting ไหม อย่าปั่นนะอย่าปั่นนะ อย่าปั่นนะผมยังไม่ confirm นะปภ.ยังไม่ได้รายงานยังไม่ confirm จันทบุรียังไม่ confirm นะครับใจเย็นแต่ถามก่อนเผื่อว่ามันล่าช้า ยังนะยังนะใครอยู่จันทบุรีถ้าเกิดท่านได้ มาถ้าเกิดท่านได้มาท่านได้ข้อความ cell broadcasting นะครับท่านรายงานให้ผมทราบได้ นะครับ ท่านชมฮะ ผมขออนุญาตเช็คนิดนึง โอเค ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติม นะครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่1อันนี้ย้ำว่าภาคที่1นะครับ รายงานความคืบหน้าเมื่อตอน 17.00 น.นะครับกองกำลังบูรพาโดยชุดเฉพาะกิจที่12นะครับสามารถยึดควบคุมที่หมายบริเวณบ้านไพรจันทร์ที่อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหนองย่าแก้วได้สำเร็จเรียบร้อย สักครู่นะครับ คุณไทยเทพราชบอกอาร์ตคุณไลฟ์อยู่คุยให้หนูหน่อยคืออะไรครับคุณไทยฮะ คุณไทยเทพราชเกิดอะไรขึ้นครับ พิมพ์ให้มันอ่านรู้เรื่องก่อนอันดับแรก พิมพ์มันอ่านรู้เรื่องก่อน สถานการณ์ตึงเครียดครับ ย้ำนะครับว่า 17.00 น.ที่ผ่านมากองกำลังบูรพา โดยชุดเฉพาะกิจที่ 12 นะครับสามารถยึดควบคุมที่หมายบริเวณบ้านไพรจันทร์ ตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วได้เรียบร้อยพื้นที่ที่มันยืดเยื้อมา พื้นที่ที่มันยืดเยื้อมา ทวนศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษไปถึงพื้นที่อพยพใช่ไหม กันทรรักษ์ ศรีสะเกษนะครับ ใครท่านมีท่านผู้ชมที่อยู่ศรีสะเกษยังไม่อพยพอีกเหรอฮะ อันนี้ถามก่อนด่วนเลยนะ ยังไม่ได้อพยพใช่ไหมผมย้ำว่าศรีสะเกษ ในพื้นที่ดังต่อไปนี้ท่านอพยพด่วนนะครับ ท่านไม่ทราบได้ยังไงครับเนี่ยท่านผู้ชมฮะโอ้หน้าสิวหน้าขวานมาก ด่วนเลยนะในพื้นที่ศรีสะเกษดังต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับ กันทรรักษ์ภูสิงห์ขุนหาร กันทรรักษ์ภูสิงห์ขุนหารครับ ท่านผู้ชมด่วนนะครับอันตรายมากนะครับค่ำคืนนี้ท่านอันตรายมากนะ ในพื้นที่กันทรรักษ์อำเภอภูสิงห์และอำเภอขุนหาญศรีสะเกษอพยพด่วนครับ ออกด่วนครับออกด่วนออกด่วน ออกด่วนนะ ภูสิงห์ขุนหาญกันทรรักษ์ด่วนครับขอร้องครับเพื่อนๆ ด่วนครับอันนี้ด่วนจริงครับด่วนจริงครับ